ที่เราพบว่าต้นทุเรียนของเรานั้นมีการแตกยอดยอดย้วยยอดยาว และก็แตกกิ่งสะพรั่งทุกกิ่งทุกก้านแล้วนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ต้นทุเรียนของเรานั้นเกิดการขาดสารอาหารและโตอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าหากว่ามันมีการดึง อาหารจากใบเก่า ซึ่งเป็นสีเขียวขจีดังนี้ครับ ออกมาก็จะแสดงว่ามันก็จะเริ่มขาดธาตุอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบชิงทำก่อนนะก็คือหลังจากที่เราเห็นยอดว่ามันออกมามากเกินขนาดนี้แล้วเกินที่ใบเก่านะครับ ซึ่งมีสีเขียวๆเนี่ยจะรับไหวแล้วนะครับ เรารีบที่จะทำการบำรุงนะครับทางดินโดยการใส่ปุ๋ยเสริม เราจะให้โดยการฝังหรือการหว่านก็ได้นะครับเพราะว่า เมื่อคืนนี้ฝนก็ตก นะครับ มาดูตอนเช้าก็ปรากฏว่าใบที่เป็น ใบดาบพวกนี้นะครับ ใบที่เป็นใบหางปลาพวกนี้ก็เริ่มคลี่กลางออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นทุเรียนของเราก็จากผอมก็เริ่มที่จะอ้วนและก็ยืดยาวมากกว่าเดิมเพราะได้รับน้ำฝนนั่นเองนะครับ ทีนี้ไม่จำเป็นที่จะเราเราจะต้องรอน้ำฝนแต่ประการใดนะครับ เพราะว่าเรามีระบบน้ำอยู่แล้ว หลังจากที่เราพบว่า ต้นทุเรียนของเรานั้นมีการแตกมีการแตกยอด ใหม่ขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ สิ่งที่เราจะต้องรีบทำก็คือเสริมปุ๋ยทันทีครับ แต่ทีนี้ว่าเราจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไร นะครับขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของเรา ตอนนี้ต้นทุเรียนของเรานี้ เป็นต้นทุเรียนที่เราต้องการที่จะให้ กิ่งมันยืดยาวกิ่งอ้วนนะครับ แล้วก็จะต้องมีใบมากขึ้นใบดก เราก็จะทำให้กิ่งมันใหญ่มันยาว เพื่อรองรับการมีดอกมีผลในอนาคตนั่นเองนะครับ เราก็ต้องใส่ให้สอดคล้องกันนะครับ วันนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยทางดินเป็นสูตรเสมอนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เสมอล้วนนะครับ วันนี้ก็อาจจะผสมอัตราส่วน เจ็ดต่อสาม ก็คือสูตรเสมอ ผมใช้สูตร สิบห้า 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 ท่านมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะครับ และผสมกับยูเรียสามขีด นะครับ ก็คือเจ็ดต่อสามโดยน้ำหนักนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหว่าน ในทรงพุ่มและก็นอกทรงพุ่มเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะบำรุงให้ต้นทุเรียนของเรานี้แตกกิ่งแตกก้านและก็แตกใบอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่ท่านเห็นนะครับ และก็พบ ที่ไม่ได้ดูเมื่อวานนี้ก็คือการแตกใบของ ทุเรียนใบใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับถ้าลองดูนะครับว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ย หลังจากที่เราใส่ธาตุอาหารที่มีธาตุอาหารครบก็คือมีธาตุ ตัวหลักตัวรองและก็จุลธาตุเนี่ยครบนะครับ สังเกตดูใบสิครับ สังเกตขนาดของมัน ใบเก่ากับใบใหม่แตกต่างกันไหมครับใบก็จะยาวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหลายหลายคนก็โพสต์มาถามว่าอยากให้ใบใหญ่ทำยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบเรียบร้อยนะครับว่าถ้าหากว่าท่านมีธาตุอาหารครบใบของท่านใหญ่แน่นอนนะครับอันที่สองนะครับใบจะใหญ่ได้นั้นก็ต้องอาศัยน้ำเช่นเดียวกันน้ำก็ต้องถึงเช่นเดียวกันถ้าน้ำไม่ถึงใบก็เล็กนะครับใบเล็กนะครับตรงบริเวณโคนต้นเลยนี่เห็นไหมครับ อ่ามันจะมีลักษณะเล็กแล้วก็ โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นอย่างนี้ใบเล็กเหล่านี้มันเกิดจากอะไรใบเล็กเหล่านี้ก็เกิดมาจาก ช่วงทุเรียนนั้นเกิดการผ่านแล้งขึ้นมา ช่วงผ่านแล้งนั้น มันก็มีความชื้นในอากาศน้อยปริมาณน้ำฝนน้อยถึงแม้เราจะรดมากเท่าไหร่ใบก็ไม่โตเพราะว่าการคายน้ำนั้น ก็สัมพันธ์กับการดูดน้ำการดูดน้ำก็สัมพันธ์กับการคายน้ำเมื่อมันมี การดูดน้ำน้อยนะครับการคายน้ำก็จะน้อยตามเพราะฉะนั้นขนาดใบมันก็จะถูกลดโดยการ ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ให้มากเกินไปถ้ามากเกินไป ถ้าหากว่ามันมีการคายน้ำมากเกินไปใบมันก็จะเหี่ยวจะแห้งและต้นก็จะตายนั่นเองนะครับมันก็มีการลดขนาดใบของมันหลังจากที่เข้าสู่ฤดูฝนเรียบร้อยแล้วฝนมากขึ้นน้ำมากขึ้นเราลดน้ำมากขึ้นนะครับน้ำในดินมากมันก็จะมีการดูดน้ำมากขึ้นดูดน้ำมากขึ้นมันก็จะคายมากขึ้นนะครับก็ขนาดใบก็จะเพิ่มมากขึ้น การที่ใบมันเพิ่มขึ้นการที่ใบมันใหญ่ขึ้นก็คือการเพิ่มขนาดพื้นที่ผิวเพื่อการคายน้ำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า เมื่อใบมาก ใบใหญ่นะครับกิ่งมันก็จะห้อยลงนะครับหรือกิ่งย้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ เราก็จะทำให้ มันแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ทำไมต้องมีใบใหญ่ใบยาวใบย้วยอย่างลักษณะนี้ก็เพราะว่าใบนั้นเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างอาหารพืชมันจะสร้างอาหารมากขึ้นแล้วก็เก็บสะสมไว้ในลำต้นและเก็บเก็บสะสมไว้ทุกส่วนของลำต้นนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ในการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นในทุเรียนช่วงปีที่สองนะครับเราจะต้องบำรุงให้ต้นใหญ่นะครับนั่นก็คือกิ่งมันจะต้องยาวขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงทองของการที่เราจะบำรุงก็คืออยู่ในช่วงฝนนั่นเองถ้าหากว่า ช่วงฝนหรือช่วงก่อนเข้าฝนนี้ถ้าหากว่าท่านไม่ได้บำรุงดูแลมันดีเท่าที่ควรกิ่งมันก็จะไม่ยาวกิ่งก็ไม่ไม่ย้วยถ้าหากว่าเป็นต้นทุเรียนที่ยังเด็กยังเล็กขนาดนี้อายุหนึ่งปีย่างสองปีนะครับช่วงทองของการบำรุงก็อยู่ในช่วงก่อนฝนและก็ช่วงเข้าฝนนี่แหละครับช่วงก่อนเข้าฝนและช่วงฝนนี้นะครับอย่าละเลยตรงช่วงนี้นะครับต้องเอาใจใส่ให้ปุ๋ยให้ถึงให้น้ำให้ถึงและข้อที่สำคัญก็คือธาตุอาหารต้องครบนะครับเดี๋ยวเราก็จะเสริมปุ๋ยด้านล่างนะครับการเสริมปุ๋ยด้านล่างนี้ มันก็จะมีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างก็คือ อาจะทำให้ดินเป็นกรดนะครับหลังจากที่หว่านปุ๋ยเคมีไปสักระยะหนึ่งแล้ว ก็จะทำท่านก็สามารถที่จะสลับนะครับโดยใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกใส่สลับบ้างนะครับ หรือไม่ก็ใส่โดโลไมต์ นะครับใส่ปูนขาวบางๆสลับกันไป ก็จะช่วยลดอัตราของการที่จะดินเป็นกรดพอดินเป็นกรดมันก็จะแสดงให้เราเห็นว่ามันจะมีเชื้อราเกิดขึ้นการทำนะครับหลังจากที่เราผสมปุ๋ยแล้วเรียบร้อยเราก็จับมาจับนี้มาใส่ กำมือหลวมๆนะครับแล้วเราก็ วนๆนิ้วมือไปลักษณะนี้วนๆลักษณะนี้นะครับวนๆวนมือไปลักษณะนี้นะครับ วนมือ วนมือเป็นวงกลมซ้อนๆกันนะครับ ครับวนมือในลักษณะนี้นะครับ เมื่อระหว่านปุ๋ยแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่ประมาณ สองถึงสาม กำมือขนาดของมันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของทรงพุ่มนะครับแต่ละต้นก็อาจจะใส่ไม่เท่ากันหลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ มันก็มีความชื้นหลงเหลืออยู่ในดินมันก็จะสามารถที่จะละลายไปได้นะครับถ้าหากว่า มันแห้งเราก็รีบรดน้ำนะครับปุ๋ยจะได้ละลายลงไปแต่ถ้าหากว่าแต่ถ้าหากว่าเราไม่ใส่น้ำไม่ละลายน้ำไม่เปิดน้ำ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยลดลงเนื่องจากว่าปุ๋ยบางตัวก็ระเหิดไปโดยเฉพาะยูเรียนะครับ อลองไปทำดูนะครับ หลังจากที่ เห็นยอด พุ่งมาแล้วนะครับก็อย่าให้พืชนั้นต้องสูญเสียอาหารทางใบ ที่รุ่นพี่เก็บสะสมเอาไว้ รีบใส่ปุ๋ยบำรุงดินเลยนะครับแล้วต้นของท่านก็จะเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ